สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแพรวซ่านะคะ วันนี้นะคะแพรจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่องเมืองเวทมนต์คนมหัศจรรย์ค่ะ เป็นหนังแนวแฟนตาซีฉายเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรื่องราวเริ่มต้นที่ เมื่อนานมาแล้วครอบครัวมาริกันถูกบีบให้ออกจากบ้าน พวกเขาจึงได้ออกเดินทางตามหาที่อยู่ใหม่ แต่แล้วพวกเขาก็ยังหนีอันตรายไม่พ้นจนสูญเสียคุณตาไป คุณยายจึงรู้สึกเสียใจมาก แต่แล้วในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด พวกเขาก็ได้รับปาฏิหาริย์เทียนธรรมดาได้กลายเป็นเทียนวิเศษส่องแสงที่ไม่มีวันดับออกมา และมันได้ให้พรแก่พวกเขา มอบที่พักพิง บ้านเวทมนต์ ดินแดนอัศจรรย์ เมือง Encanto และเมื่อลูกๆทั้งสามของคุณยายเติบโตถึงวัยหนึ่ง เทียนวิเศษก็ได้มอบพร เป็นพลังพิเศษให้แก่ทุกคน หลังจากนั้นเมื่อลูกๆของพวกเขาเติบโตถึงวัยหนึ่ง พวกเขาก็ได้รับเวทมนต์ด้วยเช่นกัน จนทำให้เมืองนี้กลายเป็นดั่งสวงสวรรค์ แล้วภาพก็ตัดมาที่มิราเบล สาวน้อยในครอบครัวมาริกัน ที่กำลังนั่งฟังคุณยายเล่าประวัติของครอบครัวอย่างตั้งใจ ซึ่งวันนี้นั้นเป็นวันที่เทียนวิเศษจะมอบพรให้แก่มิราเบล มิราเบลก็รู้สึกตื่นเต้นมาก เอ่ยถามคุณยายว่า ยายว่าหนูจะได้พรอะไรคะ คุณยายก็ตอบว่า หนูคือเด็กอัศจรรย์มิราเบล ไม่ว่าพรนั้นคืออะไร มันจะต้องพิเศษแน่นอน เหมือนกับหนู แล้วมิราเบลก็เอื้อมมือรับพรของตนเองไป หลังจากนั้นเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป มิราเบลเติบโตขึ้นเป็นสาว ร่าเริง มุ่งมั่น และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังใจ ซึ่งเด็กๆในหมู่บ้านก็อยากรู้ว่าครอบครัวมาริกันนั้นได้รับพลังพิเศษอะไรกันบ้าง มิราเบลจึงได้ร้องเพลงเล่าให้เด็กๆทุกคนฟัง เริ่มจากคนแรกนาเปปป้า เธอสามารถเปลี่ยนสภาพลมฟ้าอากาศได้ตามอารมณ์ของเธอ นาบรูโน่ได้รับพลังแห่งการทำนาย แต่อยู่ดีๆเขาก็หายไป และไม่มีใครเอ่ยพูดถึงเขาเลย แม่ได้รับพรแห่งการปรุงอาหารที่สามารถเยียวยาอาการบาดเจ็บได้ ตามมาด้วยรุ่นหลานโดโรเรสได้รับพลังแห่งการได้ยินเสียง เธอได้ยินแม้กระทั่งเสียงเข็มโต กามิโลได้รับพลังที่สามารถกลายร่างเป็นใครก็ได้ตามต้องการ ลุยซ่าได้รับพลังกายอันมหาศาล อิซาเบลได้รับพลังแห่งธรรมชาติ สามารถทำให้ดอกไม้บานได้ทุกที่ เมื่อเราจบเด็กๆก็ถามว่าแล้วพลังของพี่คืออะไรอ่ะ มิราเบลก็ทำท่าทีบ่ายเบี่ยงไม่ยอมตอบ จนโดโรเรสพูดตัดบทออกมาว่า อ๋อ มิราเบลเขาไม่ได้พลังจ้ะ เด็กๆจึงหันไปมองหน้ามิราเบลด้วยสายตาที่ผิดหวัง แล้วเด็กคนหนึ่งก็พูดออกมาว่า ถ้าหนูเป็นพี่ หนูคงจะเสียใจแย่เลย จากนั้นมิราเบลก็ไปช่วยทุกคนตกแต่งบ้าน เพราะวันนี้เป็นวันที่น้องแอนโทนิโอจะได้รับพร มิราเบลก็ช่วยงานอย่างตั้งใจ แต่ทุกคนในบ้านกลับบอกให้มิราเบลอยู่เฉยๆดีกว่า มิราเบลจึงรู้สึกน้อยใจเล็กน้อย ที่ทุกคนทำเหมือนว่าเธอนั้นแตกต่าง เมื่อเวลาค่ำมาถึง ชาวบ้านทุกคนในเมืองก็มารวมตัวกันที่บ้านเวทมนต์ ทุกคนก็ต่างเพลิดเพลินไปกับความพิเศษของบ้าน จนมาถึงเวลาแห่งการมอบพร คุณยายก็ได้นำเทียนวิเศษออกมาป่าวประกาศให้ทุกคนทราบและลุ้นไปพร้อมกัน แอนโตนิโอก็รู้สึกประหม่ามาก เขาจึงได้หันไปมองมิราเบล พร้อมกับยื่นมือออกมากล่าวขอให้มิราเบลมากับเขา มิราเบลก็ทำปากบอกว่าไปไม่ได้แต่แอนโตนิโอก็ขอร้องเธอมิราเบลจึงได้ยอมเดินออกไปจับมือเขาทุกคนก็ต่างแปลกใจกันใหญ่และทั้งสองก็ค่อยๆเดินตรงไปที่ประตูที่เปล่งแสงเป็นประกายสีทองออกมาขณะเดินมิราเบลก็ได้หวนนึกถึงวันที่ตนได้รับพรไปด้วยมันเป็นความทรงจำที่ไม่ค่อยดีนักประตูแห่งพรค่อยๆสลายหายไปต่อหน้าเธอจนเธอรู้สึกผิดหวังและตอนนี้ทุกคนก็รู้สึกลุ้นมากกลัวว่าแอนโตนิโอจะเป็นเหมือนมิราเบลและแอนโตนิโอก็เริ่มทำพิธีแตะไปที่เทียนวิเศษและเดินไปที่หน้าประตูแห่งพรเขาค่อยๆเอื้อมมือออกไปแตะที่ลูกบิดทันใดนั้นแสงสีทองก็ได้เปล่งประกายออกมาทุกคนต่างรู้สึกทึ่งสักพักหนึ่งนกเงือกก็บินมาเกาะที่แขนของแอนโตนิโอแอนโตนิโอก็พูดคุยกับมันจนได้รู้ว่าแอนโตนิโอนั้นได้รับพลังที่สามารถคุยกับสัตว์ได้ทุกคนจึงต่างร่วมยินดีให้เขาและแอนโตนิโอก็เปิดประตูแห่งพรเข้าไปในนั้นทันใดนั้นภายในห้องก็เปลี่ยนสภาพกลายเป็นธีมป่าสถานที่ที่เหมาะกับพรของเขาส่วนมิราเบลยิ่งเธอได้เห็นว่าน้องได้รับพรเธอยิ่งรู้สึกว่าเธอไม่ใช่ส่วนหนึ่งในครอบครัวนี้เธอรู้สึกน้อยใจในโชคชะตาและอยากจะให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเธอบ้างแต่แล้วอยู่ๆหลังคาบ้านก็ตกลงมาแผ่นหนึ่งมิราเบลจึงได้หยิบมันขึ้นมาดูจนมันได้บาดมือเธอเข้าสักพักหนึ่งพื้นบ้านก็เริ่มสั่นไหวและเริ่มร้าวไปทั่วบ้านจนไปถึงเทียนวิเศษมิราเบลจึงได้ได้วิ่งตรงไปบอกทุกคนในงานเลี้ยงแต่เมื่อคุณยายเดินออกมาดูทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านกลับปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแม่จึงได้ลงมาคุยกับมิราเบลมิราเบลก็บอกแม่ว่าถ้าหนูมโนไปเองแล้วมือของหนูมันมีแผลได้ไงคะหนูไม่มีวันทำลายคืนของแอนโตนิโอหรอกแม่คิดอย่างนั้นจริงๆเหรอคะแม่จึงได้พูดออกมาว่าแม่แค่คิดว่าวันนี้คงทำใจได้ยากสำหรับลูกมิราเบลจึงได้บอกแม่ว่าหนูก็คอยช่วยครอบครัวอยู่นะคะหนูอาจจะไม่แข็งแรงเหมือนลุยซ่าหรือเกิดมาสวยเป๊ะปังแบบอิซาเบลแต่เฮ้อช่างมันเถอะจากนั้นมิราเบลก็ไปเข้านอนแต่เธอก็นอนไม่หลับเธอยังคงคาใจกับสิ่งที่เธอได้เห็นเธอจึงได้แอบไปที่เทียนวิเศษขณะเดียวกันคุณยายก็ได้เดินมาที่เทียนวิเศษเหมือนกันคุณยายนั้นได้มาพูดระบายความในใจข้างๆเทียนวิเศษจนมิราเบลได้รู้ว่าบ้านเวทมนต์เกิดรอยร้าวจริงๆและปาฏิหาริย์กำลังจะหายไปเมื่อคุณยายเดินออกไปมิราเบลก็พูดออกมาว่าฉันจะเป็นคนกอบกู้ปาฏิหาริย์เองวันต่อมามิราเบลจึงได้เริ่มลงมือทันทีเธอเริ่มสืบหาข้อมูลว่าตอนนี้เวทมนต์กำลังมีปัญหาอะไรเธอได้ตื้อถามกับลุยซ่าเพราะโดโลเรสบอกเธอว่าลุยซ่าตากระตุกทั้งคืนมิราเบลจึงได้คิดว่าลุยซ่าน่าจะกำลังกังวลอะไรอยู่แน่แต่ลุยซ่าก็บอกว่าฉันไม่ได้กังวลอะไรและมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเวทมนต์พร้อมกับตากระตุกไปด้วยมิราเบลจึงพูดออกมาว่าแต่ตาพี่ยังกระตุกอยู่ลุยซ่าจึงได้กอดมิราเบลพร้อมกับระบายความในใจออกมาว่าที่จริงแล้วตอนที่เธอเห็นรอยร้าวฉันรู้สึกอ่อนแอมิราเบลจึงได้ถามว่าพี่คิดว่าอะไรทำร้ายเวทมนต์อยู่ลุยซ่าก็ตอบว่าไม่รู้แต่เคยได้ยินพวกผู้ใหญ่พูดกันตอนบรูโน่จากไป เขาได้เห็นพวกนิมิตที่ไม่ดีเกี่ยวกับมันมิราเบลจึงได้สงสัยว่าน้าบรูโน่เห็นอะไรลุยซ่าจึงได้แนะนำให้มิราเบลเริ่มต้นจากหอคอยบรูโน่ตามหานิมิตนั้นให้เจอและจงระวังตัวเพราะมันมีเหตุผลที่ทำให้ที่นั่นเป็นที่ต้องห้ามมิราเบลจึงได้ตรงไปที่ห้องของน้าบรูโน่ทันทีภายในห้องนั้นก็ได้มีน้ำตกทรายขนาดใหญ่มิราเบลจึงได้รวบรวมความกล้าเดินฝ่าน้ำตกนั้นเข้าไปแต่แล้วเธอก็ร่วงตกลงมาถลายลื่นไปกับทรายลงไปในถ้ำที่เพดานสูงมากแล้วมิราเบลก็เดินขึ้นบันไดหลายพันขั้นนั้นขึ้นไปไม่ว่าเธอจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนแต่เธอก็คลานไปต่อจนไปถึงจุดบนสุดแต่แล้วเธอก็พบว่าบันไดที่จะข้ามไปอีกฝั่งมันขาดหายไปเธอจึงโวยวายออกมาก่อนจะใช้เชือกโยนขึ้นไปรัดตัวยึดด้านบนแล้วเธอก็รวบรวมความกล้าอีกครั้งโหนข้ามไปอีกฝั่งจนสามารถข้ามไปได้จากนั้นมิราเบลก็เดินไปต่อเข้าไปในห้องลับทันใดนั้นประตูก็ปิดเองจนทำมิราเบลตกใจห้องก็มืดสนิทแต่แล้วอยู่ๆบางอย่างก็ได้เรืองแสงออกมามิราเบลจะได้รีบโกยทรายออกขุดจนไปถึงของสิ่งนั้นจนเธอได้พบกับเศษแก้วอะไรบางอย่างเธอจะได้นำเศษแก้วเหล่านั้นมาต่อรวมกันจนได้เห็นรูปของเธอทันใดนั้นผนังรอบๆก็เริ่มสั่นไหวและร้าวขึ้นไปเรื่อยๆมิราเบลจึงรีบหยิบเศษแก้วที่เหลือและรีบวิ่งออกไปผนังถ้ำก็ถล่มไล่ตามเธอไปจนเธอได้ไปติดอยู่ที่หน้าประตูแต่แล้วโชคยังดีที่ทรายนั้นเปิดประตูให้เธอออกมาได้เธอจึงไม่เป็นอะไรจากนั้นมิราเบลก็ไปถามนาเปปป้าเกี่ยวกับเรื่องของน้าบรูโน่ถึงแม้ว่านาเปปป้าจะอารมณ์เสียทุกครั้งที่ได้ยินชื่อเขาแต่มิราเบลก็พยายามถามถึงพลังของน้าบรูโน่อยู่ดีจนสามีของน้าเปปป้าที่แอบฟังอยู่เข้ามาบอกมิราเบลว่ามันถึงเวลาแล้วที่เธอต้องรู้การทำนายของบรูโน่เขาจะเห็นแต่เรื่องที่มันไม่ดีแล้วมันก็จะเป็นจริงนาเปปป้าจะได้ยอมเล่าต่อว่าบรูโน่เคยทำนายแต่เรื่องไม่ดีให้ทุกคนในเมืองแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆตามนั้นจนทุกคนในเมืองกลัวมิราเบลจึงได้กลับไปที่ห้องลงมือต่อเศษแก้วที่เธอได้มาจนเธอได้เห็นภาพของเธอยืนอยู่หน้าบ้านเวทมนต์ที่กำลังแตกร้าวไปทั้งหลังมิราเบลก็รู้สึกอึ้งมากเธอจึงได้เดาว่าที่เวทมนต์ทั้งหมดกำลังจะหายไปมันอาจจะเป็นเพราะเธอสักพักหนึ่งพ่อก็ได้ตรงเข้ามามิราเบลก็ได้บังคำทำนายไว้แต่พ่อก็เห็นอยู่ดีเธอจึงได้ยอมรับความจริงทั้งหมดพ่อก็รู้สึกอึ้งมากแต่เขาก็เลือกที่จะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเพราะกลัวว่างานสู่ขออิซาเบลวันนี้จะพังลงซึ่งขณะที่ทั้งสองคนคุยกันโดโลเรสก็ได้ยินด้วยมิราเบลจึงได้แต่หวังว่าโดโลเรสจะไม่ปิดปากบอกคนอื่นเธอจึงได้จ้องมองโดโลเรสตาไม่กระพริบแต่แล้วเมื่อเธอคลาดสายตาไปเล็กน้อยโดโลเรสก็กระซิบเล่าให้กามิโรฟังกามิโรจึงได้เล่าส่งต่อไป นาเปปป้าก็สติแตกบ้านก็เริ่มสั่นไหวอีกครั้งจนวุ่นวายกันไปหมดแถมตัวแรคคูนสุดแสบยังได้แอบเอาเศษแก้วในกระเป๋าของพ่อออกมาต่อกันใหม่จนคุณยายได้เห็นคำทำนายนั้นทันใดนั้นผนังบ้านก็แตกร้าวไปทั่วจนทำงานสู่ขอพังทุกคนจึงต่อว่ามิราเบลออกมาส่วนคุณยายก็ไปประกาศบอกกับชาวบ้านที่มาร่วมงานวันนี้ว่าเวทมนต์ยังคงแข็งแกร่งอยู่ทุกๆอย่างยังคงเหมือนเดิมแต่สีหน้าของชาวบ้านก็พอจะเดาได้ว่าทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมจากนั้นมิราเบลก็ได้ไล่ตามหนูที่คาบเศษแก้วไปจนเธอได้ไปพบกับทางลับที่ซ่อนอยู่ใต้รูปภาพเธอจึงได้ลองเดินเข้าทางลับนั้นไปจนเธอได้พบกับน้าบรูโน่แต่น้าบรูโน่ก็วิ่งหนีเธอมิราเบลจะได้ได้วิ่งตามไปจนเธอพลาดท่าตกลงไปในหลุมเธอจึงรีบคว้ากิ่งไม้ไว้และตะโกนขอความช่วยเหลือกิ่งไม้ก็ใกล้จะหักเต็มทีทันใดนั้นบรูโน่ก็รีบคว้ามือมิราเบลไว้แต่แล้วตรงที่เขาอยู่มันก็รับน้ำหนักไม่ไหวหักลงมาเหมือนกันจนเขาร่วงตกลงไปมิราเบลจึงได้รีบคว้าเขาไว้แต่เธอก็ตกใจหนูของเขาจนปล่อยมือนาบรูโน่จึงได้ร่วงตกลงไปแต่แล้วเขาก็ยืนขึ้นมาจนได้รู้ว่าตรงนี้มันไม่ใช่หลุมลึกเพียงแค่มีหมอกหนาจากนั้นมิราเบลก็เดินตามน้าไปจนเธอได้เห็นว่าน้าบรูโน่นั้นคอยซ่อมผนังบ้านจากด้านในซึ่งน้าบรูโน่ก็มีนิสัยที่แปลกมากน่าจะเป็นผลมาจากการที่เขาอยู่คนเดียวมานานแล้วมิราเบลก็เลยถามน้าว่าไม่เห็นจะเข้าใจเลยทำไมน้าหนีออกมาแต่ไม่ไปไหนบรูโน่ก็ตอบว่าอ๋อก็แบบว่าภูเขารอบเมือง Encanto มันสูงน่ะฉันปีนไม่ไหวแต่ถึงแม้นะบรูโน่จะตอบมาแบบนั้นมิราเบลก็สังเกตเห็นโต๊ะอาหารและรอยแตกบนผนังห้องเธอจึงลองมองออกไปจนได้เห็นโต๊ะอาหารของครอบครัวน้าจึงได้พูดออกมาว่าดูเหมือนว่าพรสวรรค์ของน้าจะไม่ได้ช่วยครอบครัวเลยแต่น้าก็รักครอบครัวนะแค่ไม่รู้จะทำยังไงช่างเหอะน้าว่าหนูควรออกไปได้แล้วมิราเบลจึงรู้สึกสะเทือนใจมากแล้วเธอก็กล่าวถามน้าต่อว่าทำไมหนูถึงอยู่ในนิมิตของน้าบอกหนูเหอะหนูแค่อยากให้ครอบครัวภูมิใจในตัวหนูแค่สักครั้งแต่หนูจะหยุดถ้าหากหนูกำลังทำร้ายครอบครัวบอกหนูมาได้ไหมน้าบรูโน่ก็บอกว่าน้าบอกเธอไม่ได้เพราะว่าน้าก็ไม่รู้น้าเห็นนิมิตนี้ในคืนที่หนูไม่ได้พรวิเศษแต่นิมิตมันก็ยังไม่ชัดเจนมันเหมือนกับว่าอนาคตของหนูมันยังไม่ถูกลิขิตแต่น้ารู้ว่าทุกคนจะคิดยังไงน้าเลยเลือกที่จะออกมามิราเบลจึงได้รู้ว่าที่น้าบรูโน่หนีออกมาเป็นเพราะอยากปกป้องเธอมิราเบลก็รู้สึกซึ้งใจมากแล้วเธอก็เกิดไอเดียขอให้น้าดูอนาคตของเธอตอนนี้ให้มันชัดเจนและแน่นอนกว่าเดิมน้าบรูโน่จะได้พูดออกมาว่าถึงน้าจะอยากดูก็ดูไม่ได้หนูทำลายถ้ำดูดวงของน้าไปหมดแล้วทันใดนั้นแอนโตนิโอก็เข้ามาบอกว่า ใช้ห้องผมสิฮะ หนูพวกนี้เล่าให้ผมฟังหมดแล้วนารูโน่จึงได้ลงมือทันทีนำทรายมาเทล้อมรอบมิราเบล จากนั้นนะก็นำไม้ขีดไฟออกมา จุดเผากองเศษใบไม้ ตามด้วยบนกองทราย พลังแห่งการทำนายจึงค่อยๆหลั่งไหลออกมา แล้วนะก็จับมือมิราเบลไว้ พร้อมกับเริ่มทำนาย จนได้เห็นเรื่องราวต่อจากบ้านเวทมนต์ถูกทำลาย ว่ามันยังมีอีกหนทางหนึ่งที่ทำให้เทียนส่องแสงสว่างมากกว่าเดิม คือมิราเบลต้องกอดกับใครสักคน ซึ่งภาพนิมิตที่ออกมา คนนั้นก็คืออิซาเบล มิราเบลซึ่งหัวเสียทันที เพราะเธอไม่ค่อยถูกกับพี่ และพี่ก็ดูเหมือนจะเกลียดเธอเข้าไส้แถมเธอยังเป็นคนพังงานสู่ขอของพี่อีก และเธอก็งงว่าแค่กอดกับอิซาเบล มันจะช่วยบ้านไว้ได้ยังไง นาจึงได้พูดออกมาว่า อย่าหลงประเด็นมิราเบล ชะตากรรมของครอบครัวไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขา มันขึ้นอยู่กับหนู หนูคือสิ่งที่ครอบครัวนี้ต้องการ หนูแค่ต้องมองให้เห็น แล้วนะก็กลับเข้าไปในผนัง ก่อนไปมิราเบลก็สัญญาว่า ถ้าหนูกอบกู้ปาฏิหาริย์ได้แล้ว หนูจะพาน้ากลับมานะ จากนั้นมิราเบลก็ตรงไปหาอิซาเบล ซึ่งอิซาเบลนั้นก็ยังคงโกรธมิราเบล เธอจึงไม่ให้ความร่วมมือเลย จนทั้งสองมีปากเสียงกัน เถียงกันไปมา แต่พี่น้องยังไงก็คือพี่น้อง อิซาเบลได้เถียงกับมิราเบล จนเธอได้ระบายความในใจออกมา ว่าเธอนั้นไม่ได้อยากแต่งงานกับเขา แต่ที่เธอทำลงไปก็เพื่อครอบครัว และเธอก็เบื่อมากที่จะต้อง keep look เป็นสาวสวย perfect ตลอดเวลา เธอจึงได้ปลดปล่อยตัวตนที่สนุกสนานของเธอออกมากับมิราเบล แถมทั้งสองยังได้กอดกันดั่งคำทำนายนั้น จนทำให้เทียนวิเศษลุกโชนขึ้นมา บ้านเวทมนต์ก็มีสภาพดีขึ้น ค่อยๆซ่อมแซมตัวเอง อิซาเบลก็รู้สึกสนุกสนานและมีความสุขมาก อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่แล้วคุณยายก็ได้ตรงเข้ามา ถามทั้งสองคนว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น มิราเบลจึงได้พยายามอธิบายเหตุผลทุกอย่างให้คุณยายฟัง แต่คุณยายก็ไม่ฟัง เธอยังได้ตอบว่ามิราเบลออกมาว่า ที่บ้านเริ่มร้าวก็เป็นเพราะแกคนเดียว บรูโน่ทิ้งบ้านไปก็เป็นเพราะแก ลุยซ่าเสียพลัง และอิซาเบลก็คุมพลังไม่ได้ ก็เป็นเพราะแกคนเดียว ฉันไม่รู้ว่าทำไม แกถึงไม่ได้รับพรวิเศษ แต่มันก็ไม่ใช่ข้ออ้าง ที่แกจะมาทำร้ายครอบครัวแบบนี้ มิราเบลที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเสียใจมาก เธอจึงได้พูดออกมาว่า ยังไงหนูก็ไม่มีวันดีพอสำหรับยาย ใช่ไหมคะ ไม่ว่าหนูจะลองพยายามแค่ไหน ไม่ว่าเราทุกคนจะพยายามมากขนาดไหน ยังไงลุยซ่าก็ไม่มีวันที่จะแข็งแรงพอ อิซาเบลก็ไม่มีวันที่จะ perfect พอน้าบรูโน่หนีไป ก็เพราะยายมองน้าแต่ในแง่ไม่ดี ที่ปาฏิหาริย์ใกล้หายไป ก็เพราะยายคนเดียว ขณะเดียวกัน บ้านและพื้นดินในเมือง Encanto ก็เริ่มสั่นไหว และแตกร้าวไปทั่วจนลามไปถึงเทียนวิเศษมิราเบลจะได้ได้วิ่งตรงไปที่เทียนวิเศษและสักพักหนึ่งเวทมนต์วิเศษของพวกเขาก็หายไปเมืองทั้งเมืองกำลังจะทลายลงแล้วมิราเบลก็ปีนขึ้นไปถึงเทียนวิเศษได้เธอจึงได้ได้บีบเทียนวิเศษนั้นมาแต่แล้วทันใดนั้นบ้านก็ถล่มลงมาโชคดีที่พลังเครื่องสุดท้ายของบ้านได้ปกป้องมิราเบลไว้มิราเบลจึงรอดมาได้แต่เทียนวิเศษก็ได้ดับลงมิราเบลรู้สึกสลดใจมากเธอจึงได้เลือกที่จะหนีไปทุกคนในครอบครัวจึงได้ออกตามหาเธอจนคุณยายได้มาพบเธอเข้ามิราเบลจึงได้กล่าวขอโทษคุณยายที่เธอเป็นต้นเหตุของเรื่องคุณยายก็ไม่พูดอะไรเดินมานั่งข้างมิราเบลแล้วคุณยายก็พูดออกมาว่ายายไม่เคยกล้าพอที่จะกลับมาที่นี่แม่น้ำสายนี้คือแม่น้ำที่เราได้รับปาฏิหาริย์นั้นมาตอนนั้นยายคิดว่าชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปยายนึกว่ายายจะกลายเป็นผู้หญิงคนใหม่ได้ยายได้รับปาฏิหาริย์มาได้รับโอกาสอีกครั้งแต่ก็กลัวเหลือเกินว่าจะเสียมันไปกลัวจะหลงลืมไปว่าเราได้รับปาฏิหาริย์นี้มาเพื่อใครและยายก็รู้สึกเสียใจจริงๆหลานไม่เคยทำร้ายครอบครัวของเรามิราเบลที่บ้านเราพังเป็นเพราะยายเองมิราเบลจะได้พูดปลอบใจคุณยายจนทั้งสองกลับมาเข้าใจกันแล้วคุณยายก็กอดมิราเบลด้วยความรู้สึกขอบคุณสุดหัวใจที่ทำให้ยายคิดได้เรากับคุณตาส่งมิราเบลมาเพื่อการนี้ผีเสื้อนับร้อยตัวก็บินมาล้อมรอบทั้งสองมันเป็นบรรยากาศที่วิเศษมากสักพักหนึ่งน้าบรูโน่ก็ขี่ม้าตรงเข้ามาพูดยอมรับผิดแทนมิราเบลคุณยายจึงได้กอดบรูโน่และหอมแก้มเขาจนเขางงจากนั้นทั้งสามก็ตรงไปที่บ้านทุกคนในบ้านจึงได้มารวมตัวกันคุณยายก็ได้กล่าวขอโทษทุกคนในบ้านและทุกคนที่ได้เห็นบรูโน่กลับมาก็รู้สึกดีใจมากสักพักหนึ่งชาวบ้านทุกคนในเมืองก็ได้ตรงมาที่บ้านเวทมนต์พวกเขาได้นำสิ่งของมาช่วยกันสร้างบ้านใหม่ให้แก่ครอบครัวมาริกันทุกคนต่างช่วยกันทำงานอย่างขยันขันแข็งจนบ้านกลับมาสวยดังเดิมและขั้นตอนสุดท้ายคือติดลูกบิดประตูทุกคนในครอบครัวก็ได้ลงความเห็นว่าหน้าที่นี้ควรมอบให้แก่มิราเบลมิราเบลจึงได้ลงมือติดลูกบิดนี้ทันใดนั้นเวทมนต์ก็ได้กลับมาบ้านกลับมามีชีวิตอีกครั้งมันได้เปล่งแสงรามไปทั่วเมืองคืนชีวิตให้แก่สวงสวรรค์นี้อีกครั้งจนทั้งเมืองกลับมาเป็นปกติส่วนครอบครัวมาริกันทุกคนก็ได้รับพลังวิเศษกลับมาและการกลับมาครั้งนี้ทำให้ทุกคนมีความสุขมากขึ้นรักและเข้าใจกันแล้วเรื่องราวก็ได้จบลงก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องเมืองเวทมนต์คนมหัศจรรย์เป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย